สวัสดีครับ สวัสดี เช้าวันที่ 10 ตุลาคม 2563 วันนี้จะมา แนะนำเรื่องการ เพาะเม็ดอะโวคาโด ตอนนี้ก็สั่งมา 100 เมล็ด นะครับจาก ตาก เพื่อที่จะมาเพาะอยู่ที่ ศรีสะเกษอำเภอขุขันธ์ครับ เพาะใส่กระบะนะครับ แกลบผสมขุยมะพร้าว นะครับ แล้วก็เอาเม็ดอะโวคาโดใส่ลงไป พอเม็ดอะโวคาโด นะครับแทงยอดออกมาประมาณนี้หรือ ประมาณ 2 เซน นะครับเมื่อครบตามกำหนด หรือดูอย่างเงี้ยไหมครับว่ารากเขาลงลึกแล้วนะครับ ดูนะ นี่รากเขาครับ นี่ รากประมาณนี้นะครับ ถ้ายาวกว่านี้มันจะใส่ไม่ได้ นะเพราะว่า รากเขาเดินดีมากถ้าอยู่ใน วัสดุปลูกที่ นะครับโปร่ง เสร็จแล้วก็เอามาลงถุงดำ นะยอดเขาจะพุ่งเร็วดีมากนะครับ เนี่ย ไม่ถึงกระตุ้นให้รากเขาเดินก่อน เสร็จแล้วก็เอามาลงถุงดำอันนี้ก็ผสม ดินนะครับผสมกับ มะพร้าวสับ เนี่ยทำสูตรเดียวกันหมดเลยครับ อันนี้ก็ ดินผสมแกลบผสมมะพร้าวสับ หาอะไรได้ก็ใช้นั้นนะครับ เลี้ยงเข้าไปสัก2 เดือน ถ้ายอดเขา ดีแล้วก็ตอนนี้ก็จะเริ่มการ เสียบยอดหาพันธุ์ดีมาเสียบ ตอนนี้เลี้ยงก่อน นะครับรอประมาณเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาว ก็จะเริ่ม ทำการเสียบยอด นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ผู้ที่สนใจ ในการ ปลูกอะโวคาโด นะครับ ไม้ มีประโยชน์นะครับ ปลูกไว้บ้านละต้น2ต้นนะครับ ไว้ทานเอง นะครับ ก็ถ้าเป็นแถวภาคอีสานศรีสะเกษเราก็คงจะเป็น ปีเตอร์สัน บูธ7นะครับบัคคเนียพวกนี้ พันธุ์พวกนี้น่าจะ ให้ผลผลิตดีในแถบบ้านเรานะครับ ครับโอเคครับสวัสดีครับ